สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอสาธิตการใช้งานเครื่อง PC-5000TRH-II ครับ ตัวเครื่องครับสามารถวัดอุณหภูมิทั้งแบบ Indoor และ Outdoor นะครับ โดยใช้เซ็นเซอร์แบบ Internal นะครับที่อยู่หลังเครื่องและ External นะครับ ปุ่มการใช้งานของเครื่องครับ ปุ่มขวาสุดนะครับคือปุ่มแสดงค่า Max เมื่อเรากดนะครับจะเห็นว่ามีไอคอน Max นะครับขึ้นทั้งอุณหภูมิและก็ความชื้นครับ กดอีกครั้งนะครับเพื่อออกจากการแสดงค่า max ปุ่มต่อมาครับคือปุ่มที่อยู่ตรงกลางคือปุ่มแสดงค่า min นะครับ เมื่อเรากดจะเห็นว่าตัวเครื่องนะครับจะแสดงค่า min ทั้งอุณหภูมิและความชื้นครับ กดอีกครั้งเพื่อออกจากการแสดงค่า min ครับ ปุ่มที่อยู่ซ้ายมือสุดนะครับคือปุ่มเลือกนะครับ การวัดอุณหภูมิแบบ indoor หรือ outdoor นะครับ จะเห็นว่าตรงหน้าจอวัดอุณหภูมินะครับจะเปลี่ยนจาก in เป็น out กดอีกครั้งนะครับก็จะเปลี่ยนจาก out เป็น in ปุ่มกด reset max min นะครับจะอยู่ด้านหลังของเครื่อง ตรงนี้ครับ เมื่อเรากดนะครับที่ตรงปุ่ม reset เครื่องก็จะทำการ reset ค่า max min ใหม่นะครับ และตัวเครื่อง PC-5000TRH-II นะครับ ยังมีการแสดงสภาพอากาศนะครับ Wet Dry Comfort ที่เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ และผมขอจบการสาธิตการใช้งานเครื่อง PC-5000TRH-II เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ